ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บางแสนค่ะ ร้อนก็ร้อนเหงื่อก็แตกแต่ว่าเราสู้ตายค่ะ วันนี้นะคะ จะพาทุกคนเนี่ยมาอัปเดตคาเฟ่บางแสนให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ จะพาไปทั้งที่พักที่กินที่เที่ยวอะไรต่างๆนานานะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะคะ ว่าเราจะพาไปที่ไหนบ้างอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งด้วยนะจ๊ะ Hi morning ค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ เราอยู่กันที่บางแสนค่ะ จะบอกว่าบางแสนช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากๆเหมาะกับการมาเที่ยวทะเล และตอนนี้นะคะได้อยู่ที่โรงแรมซิทาดีนนะคะ จะบอกว่าโรงแรมนี้เนี่ยดีมากๆ ถ้าใครมาบางแสนแล้วยังไม่รู้จะพักที่ไหน ที่นี่เนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราแนะนำนะคะ คือโรงแรมเนี่ยมันจะไม่ได้สวยหวือหวามากนะ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยครบครันที่นี่เนี่ยเราชอบมากนะคะ มานอน2รอบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาออกไปดูข้างนอกด้วยเนาะว่าบรรยากาศห้องมันจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะก่อนที่จะเริ่มทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเราต้องสวยก่อนเนาะปาเราจะหน้าสดไม่ได้ จะบอกว่า list ที่ดาวเตรียมไว้วันนี้เนี่ยมีเยอะมากๆ และแน่นอนว่าต้องมีตากแดดถ่ายรูปวันนี้ดาวเลยจะหยิบตัวนี้มาใช้นะคะเขาเป็นรองพื้นกันแดดนะคะทุกคนชื่อว่า Ar Perfecting Foundation เห็นเป็นซองแบบนี้เนี่ยพูดเลยว่าเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ ใช้ตัวเดียวเนี่ยก็คือครบจบเลย เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถทั้งปกป้องปกปิดแล้วก็บำรุงนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถปกป้องแดดได้ถึง SPF 50 PA บวกบวกบวกและตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยเราลองมาแล้วนะเราพูดเลยว่าเนื้อเขาบางเบามากๆทุกคนคือรองพื้นที่ปกปิดส่วนใหญ่อะมันจะมีความหนาใช่ปะแต่ตัวเนี้ยคือเนื้อบางเบาแต่ปกปิดแบบไม่น่าเชื่อ และตอนทาไปนะจะรู้สึกเย็นๆค่ะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยใส่สารบำรุงมาจัดเต็มเลยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะไฮยาลูรอนิกนะคะเขาก็จะช่วยบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีส่วนผสมของถั่วนัตโตะนะคะ แล้วก็ยังใส่วิตามินซีแล้วก็วิตามิน B3 นะคะ ที่จะช่วยบำรุงให้หน้าดูกระจ่างใส มันมีความฉ่ำอ่ะทุกคนแล้วมันเกลี่ยง่ายนะคะ เกลี่ยด้วยมือได้เลย และตัวนี้นะคะเขาเคลมมาเลยว่าปราศจากแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมที่จะก่อให้เกิดอาการแพ้นะคะ เดี๋ยวรองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาจะออกเป็นสีขาวเหลืองนะคะ ทุกคนทาไปแล้วคือพอดีสีหน้าเลยนะคะปกปิดดีแต่ไม่หนาเลยนะคะ แล้วก็มีความแบบมีความฉ่ำอ่ะทุกคนเราชอบนะคะมาพรางพวกจุดด่างดำได้ดีนะคะ รอยดงรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยคือปิดไปหมดแล้วเห็นไหมและตัวเนี้ยมันเพิ่งออกมาใหม่ ทุกคนสามารถเดินไปหยิบมาใช้ได้เลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยเราลองใช้ทุกคนได้ดูแล้วว่า ถ้าซื้อมาเนี่ยทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเราลองให้ดูบนหน้าแล้วว่ามัน work มากนะคะ คลิปนี้ก็คือเป็นตัวนี้แหละที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยควรค่าแก่การป้ายยานะคะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้าต่อนะคะ ก็จะอัปเดตของใหม่แบบเร็วๆ ไวๆนะนี้เนี่ยก็จะใช้ของ Rare Beauty นะคะทุกคน เขาเป็น bronzer stick นะคะ สี Away Sunny นะ จะเป็น bronzer ที่เหมาะกับ summer ช่วงนี้มาก เขาจะมีความแบบสีบ่มแดด แก้มนะคะจะใช้ตัวนี้ค่ะ อันนี้ของ Bobbi Brown นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะลงแป้งฝุ่นลงไปค่ะ แป้งฝุ่นวันนี้จะใช้ของ Laura Mercier นะ รุ่น Translucent Tone Up นะคะ เนื้อเขาจะออกเป็นสีชมพูทาไปแล้วนางก็จะช่วยแบบ set up ทุกอย่างนะคะทำให้หน้า bright ขึ้นแล้วก็ช่วยพรางรูขุมขนด้วย จะใช้ palette นี้นะคะ ก็มีความว่าพกพาง่ายเหมือนกัน ทาลิปสติกด้วยตัวนี้นะคะ Peripera รุ่น Mood นะคะ สีเบอร์ 02 ค่ะ แล้วก็เป็น tint ด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือ finish look ที่ได้จากรองพื้นตัวนี้เลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าจิ๋วแต่แจ๋วราคาก็จิบจิบนะคะ 49 บาทเท่านั้น มีขายที่ 7-Eleven นะคะ สามารถไปหาซื้อมาลองใช้กันได้นะ
คุ้มค่ามากทุกคนห้องนี้จ่ายมาในราคา 2,400 บาทนะคะ จริงๆนอนได้ 4 คน แต่ว่าเรามา 3 คน ถ้านอน 4 คนก็ตกคนละ 600 บาทเองอะทุกคนคิดดูดิว่าแบบมันแบบได้แบบของเยอะขนาดเนี้ยคือฟังก์ชันมันแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่ถ้าใครไม่รู้จะมานอนที่ไหนก็มานอนที่นี่ก็ได้ค่ะ
แนะนำจริงชอบ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันการ เพราะว่าอย่างที่บอกวันนี้ list เราเยอะมากๆจริง เริ่มเดินทางกันเลยดีกว่า คนคะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านอาหารแล้วค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องก็เลยต้องมากินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัวลุงเปียกค่ะ ทุกคนเป็นร้านที่มีคน recommend มานะคะ ว่าอาหารทะเลอร่อยที่บางแสนนะคะ ก็เลยจะต้องตามมาชิมค่ะ ซึ่งพอมาถึงเนี่ยบรรยากาศก็คือแบบว่าดีนะอยู่ติดจะบอกว่าทะเลก็ไม่เชิง มันเป็นเหมือนแบบป่าชายเลน something นะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปด้วย ก็ชิคๆโอ้ย นี่มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำของที่ร้านเลยก็คือหมึกไข่แดดเดียวค่ะ นี่เอาไปทอดนะคะ น่ากินมาก นี่อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ยำไข่ปูทุกคนน่ากินมาก มันดูแซ่บมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลย
เปรี้ยวปาก
หวานมันเค็ม อุ้ยนี่ของโปรด
ใช่
มาแล้วตำปูม้านะ Bangsaen อร่อยอร่อย ซึ่งราคาถูกมากตำปูม้าจานละ100 บาทถ้วน
ฮะ
แล้วปูม้าคือแบบ แน่นจุอิ่มจุล้นพูนส้มตำมาก อร่อย คุ้มค่ากับการมาเยือนสีเนี่ยไข่หมึกเนี่ยโอ้โห น่ากินมาก ทุกคนร้านนี้จะบอกว่าอร่อยแบบ recommend เลยนะคะ แนะนำว่าให้มากินมากๆนะ โดยเฉพาะเมนูแนะนำเนี่ยก็คืออร่อยทุกอย่างเลยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะมาที่นี่นะคะ ครัวลุงเปียกเนี่ยให้ search มาได้เลย มันก็จะขึ้นเนาะที่ Google Map นะคะ สาขาอ่างศิลา จุดสังเกตก็คืออยู่ตรงข้ามโรงแรมวันบีชนะคะ ใครมีโอกาสก็มาชิมกัน เพราะว่ามันอร่อยจริงๆ วันนี้จะพามาอีกหนึ่งที่ที่อยากมามากๆที่สุดเลยอควาเรียม Bangsaen เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนทางนู้น คือมีแต่เด็ก
เดี๋ยววันนี้พี่ชายจะพาน้องดาวมาเที่ยวนะคะ
มาเที่ยวใช่ไหมคะคุณพี่คะหนูอยากมาเที่ยวมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ หนูอยากดูปลาอะไรมากที่สุดคะ
หนูอยากดูปลาโลมาเอลเอลเอลทุกคนที่เราอยากมาที่เนี่ยเพราะว่าคืออยากมาถ่ายรูปในอควาเรียมแบบสวยๆนะคะ แล้วก็ที่นี่เขามีจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าต้องไปถ่ายรูปให้ได้เลยก็คือจุดแมงกะพรุน มันจะเป็นแมงกะพรุนกระพริบกระพริบสีสีอ่ะแล้วก็คือจะแบบน่ารักอะแก
เหมือนไฟ black light อย่างงี้ปะ
ใช่ นี่เป็นครั้งแรกของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันตรงนู้นก่อนเลยนะค่าเข้าผู้ใหญ่ราคา 80 บาทนะคะ พร้อมยังคะเด็กๆ ได้ตั๋วแล้วนะคะ 80 บาทค่ะ ว่าไป <laughs> เขาก็ enjoy อยู่นะ เขาก็ enjoy อยู่
เป็นปลาที่เมื่อผสมพันธุ์วางไข่แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแนวดิ่งเลยด้วย
ปลาตัวผู้จะอมไข่ไว้ในปาก
อมไข่
จนกระทั่งลูกปลาฟักออกมาเป็นตัว
เขาคุยกัน
และอาจจะเลี้ยงลูกเป็นตัวอย่างแห่งความรับผิดชอบ
โอ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ากินจังเหมือนที่อยู่ในเย็นตาโฟเลยอ่ะ ใช่ปะ โอ้ยน้องน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ มันจะเป็นแสงแบบระยิบระยับ
ทุกคนก่อนทางออกอ่ะคือตรงเนี้ยเป็นมุมเด็ดเลยเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนวงกลมให้เราอ่ะเข้าไปข้างในได้ข้างในมันจะเป็นกระจกที่แบบเว้าเข้าไปแล้วมันจะเหมือนแบบว่าเราอ่ะนั่งอยู่กลางมหาสมุทรนี่แล้วก็มีมุมนี้นะคะเป็นตู้ปลาใหญ่เสมือนอยู่ใต้ท้องทะเลอุ้ยที่น้องเขามาโชว์ตัวแล้ว อุ้ย ตัวใหญ่จริง <laughs> แล้วเมื่อกี้คือไปอยู่ในรูตั้งนาน
เที่ยวอควาเรียมเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำหลังจากออกมาเนี่ยรู้สึกได้ว่าจะต้องกินไอติม แต่ว่าไอติมที่อควาเรียมอ่ะไม่ชิคก็เลยขับรถมาที่หาดวอนนภานะคะ เราจะพาไปกินร้านไอติมร้านนึงที่กำลังคิดเลย อยู่แถวแถวหาดเนี้ยแหละนะคะร้านชื่อว่าไอซีครีม
นี่มันจะน่ารักแบบนี้เลย เดียวจบ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้านข้างของร้านน่ารักมาก คาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ เราพามาที่ร้าน Hidden Lab ค่ะ นี่เลย อันนี้เนี่ยเป็นโซนที่เขาทำใหม่นะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามารอบที่แล้วเขามีแต่ตึกนี้ที่มันสามารถลงไปข้างล่างได้นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ที่ฮิตมากเลยที่บางแสนช่วงนี้ก็คือเข้ามาถ่ายกันเพียบเลยนะคะ และนี่คือบรรยากาศภายในร้าน คนเยอะมากร้านนี้เป็นจุดเช็คอินยอดฮิตที่บางแสนตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวว่ามันสวยขนาดไหน โอ้สุดลูกหูลูกตาปะ คนมาถ่ายรูปเยอะมากเช็คอินเยอะมาก สามารถเดินลงไปข้างล่างตรงนู้นได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยเหมือนกันเหมือนแบบอยู่ปูซานนะแก เดี๋ยวเราจะไปสั่งเครื่องดื่มก่อน แล้วก็จะพาลงไปดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ สวยรับรองร้านนี้รับประกัน นี่เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินได้เหมือนกันนะ นี่เลยแสงแดดกำลังสวยมากบอกแล้วเห็นไหม นี่แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะ ลงไป ก็จะไปทะลุกับ A Whole New World นี่ จะเป็นมุมสระว่ายน้ำที่ไม่มีน้ำแบบนี้นะคะ ก็จะชิคชิค นี่ก็จะชิคแบบนี้ คาเฟ่กว้างมากแบบมากแบบไม่ไหว นี่ก็จะเป็นมุมแบบ เชจู สวยมากสวยมาก ตรงนี้ก็เป็นทะเลนะคะ มีที่นั่งตรงนี้ด้วย โอเคเป็นว่าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยไปทำภารกิจทำ mission ของตัวเองก่อนในการมาถ่ายรูป นะคะ ร้านสุดท้ายที่จะพาทุกคนมาในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ร้านวูวอนหรือสรรหาบีชนะคะ นี่เลยทางเข้าก็คือจะลึกลับนิดนึง แต่ว่าพอเข้ามาถึงนะคือเหมือนอยู่คนละโลกเลยทุกคน และร้านเนี้ยเขาบอกว่าเปิดเพลงดีมาก มานั่งชิลตอนเย็นได้ ดูพระอาทิตย์ตกดินได้นะคะ ที่นี่เลยบรรยากาศดีจริงๆมีขายซูชิด้วยนะ นี่ วิวดีจริงอะไรจริงดู นี่นะคะ โอ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยมาก สวยมาก
เมนูเครื่องดื่มนะคะ มีทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ non-แอล
มีสเต็กมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีซูชิด้วยที่เด่นๆของร้านเขาเลยพวกปลาดิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีซาซิมิ ที่ต้องสั่งก็คือแบบซาซิม
อย่างนี้เหรอเป็นเซตอย่างนี้เหรอ
ิ แล้วก็แก้มกับเครื่องดื่มแอลอะไรอย่างงี้
แอล
ดีไปหมดเลยอ่ะประทับใจอ่ะทุกร้านที่พามาในคลิปนี้คือแบบว่าดีหมดฟันธงเลยนะคะ สามารถเที่ยวตามได้เลย สามารถตามรอยได้เลย อาห
หารก็มาเรียบร้อยแล้วต้องขอตัวไปทานก่อน คลิปนี้พูดเลยว่าหน้ายังแน่นอยู่นะคะ แน่นพอๆกับคาเฟ่ที่เราไปเลย อย่าลืมนะคะทุกคนใช้ AR Perfecting Foundation ลุยแดด ลุยเหงื่อแค่ไหนหน้าก็ไม่มันไม่เยิ้มนะคะ ผิวสวยตลอดวันเลย นี่ถ่ายรูปมาทั้งวันหน้าก็ยังไม่เยิ้มนะคะอย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันนะ ไปแล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ